สถานการณ์ของประเทศไทยณวันนี้เนี่ย วิทยาศาสตร์ต้องรีบเอานวัตกรรมมาช่วยประเทศเนี่ยสร้างเศรษฐกิจ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ช่วง 3 ปี 5 ปีเนี่ยจะเป็นช่วงที่สำคัญมาก โลกมันเปลี่ยนไปประเทศไทยก็เปลี่ยนตามโลกด้วยหลายต่อหลายอย่างเนี่ย พอสแกนออกนอกประเทศเนี่ย อาเซียนก็เปลี่ยน เอเปกก็เปลี่ยน หลายสิบปีที่ผ่านมาเอาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอยู่ในฝั่งสังคมหมดเลย นะวันนี้เปลี่ยนเป็นเศรษฐกิจทั้งหมดเลย วันนี้ต้องเอาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีออกจากห้องแลบนะครับออกไปใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำหนักมันอยู่ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ทำให้เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีไปสู่สังคมด้วยจะต้องพยายามสนับสนุนทั้งรัฐและเอกชนเนี่ยให้ลงทุนในการ ทำเทคโนโลยีในการวิจัย นะให้ถึงระดับ ที่พอจะเทียบเคียงกับประเทศที่เจริญได้ นะฮะวันนี้เราลงทุนน้อยเกินไปวันนี้เราลงทุนอยู่ที่ประมาณ 0.47% ของ GDP เป้าหมายของรัฐบาล 1% ของ GDP วันนี้ GDP ประมาณสัก 13 ล้านล้านใช่ไหมครับ 1% ก็ 130,000 ล้าน เราหวังว่าในอนาคตอันไม่ไกลนักเนี่ย เราอยากจะเห็นสัดส่วน ที่สะท้อนว่าภาคเอกชนนำในเรื่องนี้ในเรื่องการลงทุนวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประมาณ 70% ของไอ้ 130,000 ล้าน แล้วรัฐลงประมาณ 30% รัฐประมาณสัก 40,000 นะ 40,000 เอกชนลงประมาณสัก 90,000 อะไรอย่างเงี้ยเพราะเอกชนคือ demand side ภาครัฐคือ supply side ซะเป็นส่วนใหญ่ การที่จะทำให้การลงทุนในการวิจัยสำเร็จเนี่ย ต้องเอา demand side นำ วันนี้เวลาพูดถึง competition วันนี้เวลาพูดถึง sector development นะครับหรือวันนี้แม้กระทั่งพูดถึง innovation นะฮะ มันวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีทั้งนั้นเลย ถามว่าทำไมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีในอดีตเนี่ยมันไม่ลุกขึ้นมาอยู่ในระดับนี้ ก็เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยในอดีตที่ผ่านมามันอยู่ในห้องแลบ แล้วรัฐบาลกำลังสะท้อน ความเป็นจริงออกมาให้สังคมได้เห็นว่าวันนี้ต้องเอาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีออกจากห้องแลบ ออกไปใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำหนักมันอยู่ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ มันมีผลในการ เป็นลูกโซ่ทำให้สังคมมันดีขึ้นด้วย ทำให้เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีไปสู่สังคมด้วยครับเราจะไม่มัวมานั่งทำแลบอยู่อย่างเดียว หน้าที่ของมหาวิทยาลัยหรือสถาบันวิจัยก็แน่นอนวิจัยไป เพราะว่าเวลาเขาวิจัยเสร็จแล้ว เขาไม่ได้ไปถึง commercialization ไม่ได้ไปถึงการใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ แต่วันนี้ทุกประเทศก็เริ่มตื่นตัวแล้วว่าแม้กระทั่งมหาวิทยาลัยหรือสถาบันวิจัยบางแห่งนะฮะ จำเป็นที่จะต้องทำเรื่อง commercialization นะฮะหิ้งสู่ห้าง จำเป็นนะครับ ถ้าท่านไป browse ดูเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยในจีนนะ จะเห็นว่าวันนี้mission ของหลายมหาวิทยาลัยในจีนนะ ว่าจะต้องมีการ spin off ด้วย ก็คือต้อง spin ความเก่งความเชี่ยวชาญนักวิจัยจำนวนหนึ่ง ออกไปเป็นบริษัท เพราะอะไร เพราะว่าถ้าอยู่ในมหาลัยต่อไปมันก็จะจบเลย ไม่เกิดอะไรขึ้น ออกไป ทำมูลค่าเพิ่มให้กับเศรษฐกิจ นะครับ อันนี้ก็คือข้อที่ 1 วันนี้ผู้ประกอบการที่มีฐานในประเทศไทยเนี่ย หากลงทุนในการวิจัยแล้วเนี่ยสามารถหักลดหย่อนภาษีได้ 300%ข้อที่ 2ว่าเรื่องคนเนี่ยสำคัญ นะฮะ ซึ่งมีอยู่ 2 ลักษณะหนึ่งก็คือแรงงานปัจจุบันจะเอายังไง ในเมื่อขึ้นค่าแรงเป็น 300 บาทแล้วเนี่ย productivity เนี่ยมันขึ้นตามหรือเปล่า นะฮะถ้าจะทำให้ productivity ขึ้นตาม ทำไงก็ต้องเอา เทคนิคเอาขีดความสามารถทางเทคโนโลยีเติมเข้าไปให้เขา หรือ ถ้าในระดับการศึกษาก็หมายความว่าเอ๊ะเราต้องมีเทคนิคใหม่ๆ ที่จะทำให้เด็ก หันมาเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์มากขึ้น ตามสถิติปริญญาตรีวันนี้เรามีเด็กที่เรียนวิทยาศาสตร์เอาคร่าวๆนะครับประมาณสัก 30%เราก็เกรงว่าจำนวน 30%เนี่ย มัน จะไม่เพียงพอกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เป็นผ้าเบรกฮะ เป็นผ้าเบรกทำโรงงานอยู่ที่เพชรบุรี แต่ก่อนเนี่ยส่งออกไม่ได้เลยนะ เพราะว่า เมืองนอกเขาบอกว่าเอ๊ะมันมีส่วนผสมใยแร่ใยหินน่ะแอสเบสตอสไม่มีใครเขารับเลย นะเขาก็ไม่รู้จะทำไง เพราะเขาคิดว่าเอ๊ะมันก็เป็นของดี คือเขาวินิจฉัยไม่เป็น เราก็ส่งคนไปวินิจฉัยให้ วันนี้เปลี่ยนวัสดุใหม่หมดแอสเบสตอสฟรีนะครับเขาบอกส่งออกได้ 10 ประเทศแล้ว เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเวลาเราพูดเรื่องการเอานวัตกรรมมาช่วยเศรษฐกิจเนี่ยมันต้องลงละเอียดนะข้างหน้าถ้าเรา keep on ทำอย่างนี้ต่อไปอีกสัก 4-5 ปีนะ พอเอกชนเริ่มมีศูนย์วิจัย สิ่งที่ท่านนายกวางไว้ว่าจะให้เอกชนลง 1% 70% ของ 1% มันจะเกิดขึ้น